อัปเดตกันต่อครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook นะครับ มงคลซาวดัมซิ่ง อยู่กับรถอัดฟางล้อแทร็กนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนี่ ที่แปดหรือเปล่านะ
มาแล้วหนู
หลังจากที่เสี่ยโจ้ก็ทำสีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ยกแท่นเครื่องขึ้นแล้วครับ อัปเดตกันครับ อัปเดตกันวันนี้ นี่ทางด้านช่างก็เริ่มไกลๆฝั่งโน้นแล้วนะครับ หาอะไรชิ้นส่วน ชิ้นส่วน <laughs> อะไรชิ้นส่วนตัวไหนที่ใช้ได้ก็เสี่ยโจ้ก็จะเอามาใช้นะครับ
ตัวอะไรอยู่ฝุ่น
มาได้เท่าอีมาได้เท่า มาได้ตรงจังหวะพอดีครับพี่น้อง
มันหน่อย
โอ้นี่ครับ รถเฮียบมาแล้ว มาได้ตรงจังหวะพอดีมากเลยครับ เสี่ยโจ้งงเลย
อะไร
<laughs> โอ้
ต้อยผูกพันอะไรตัว
น่าจะยกขึ้นครับผม น่าจะยกตู้อัดขึ้นนะครับวันนี้
ผูกพันเลย เราไปไหนมาไหนไม่มีคนตามเรา
มาได้ทันงานพอดีเลยครับ โอ้นี่เสี่ยโจ้ติดตั้งแท่นเครื่องเรียบร้อยครับ ติดตั้งแท่นเครื่องเรียบร้อย
นู้ยวนใจฉันรถเวโจม
เออเจอเจอ แจกบอกกระเลย
โอ้ลึกเองลึกมีเจอกันเนาะ
เอ้า ไอ้ชาโอ้ย
นะ
สนับสนุนโดยสเม็ดเสาปูน
เธอเองจ้ะ ไอ้ขนมไอ้คนนี้ เดี๋ยวสุกราวะ
นูดามอไซค์มัดกับบ้านยัง
ลุยเนาะ
<laughs> วู้ วูแรงดีแท้
เบาวิว
เบาวิว อาเสี่ยโจ้ยกคนเดียวไหวไหมนี่
ดูเรือดูเรือเรือหน่อยเรือขาดไปทุน
เสี่ยโจ้ยกคนเดียวเลยนี่นะ
บ้าบ้าเดี๋ยวทะเลาะสีหมด
<laughs>
สี่แปดห้า
ประกันเองสิวะ ว่าไงชา
เรือสมาว่ามังลี
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมพร้อมครับพี่น้อง เตรียมพร้อมเพื่อที่จะยก
กับกินยองมอง
อ่า อันนี้ยกเครื่องอัดขึ้นเลยป่ะพี่
ครับขึ้นทั้งเครื่องเครื่องสองอย่าง
อ๋อ เครื่องเครื่องยนต์ด้วย
ช่วยยาไม่เสียใจกันรถเพี้ยนอกซีหมดเลย
<laughs>
ทำไมบ้าน
ยกเครื่องตู้อัดขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ขึ้นด้วย โอ้ มารอบเดียวจบเลยครับ โอ้ นี่สีโจ้ล้างแล้วดินี่ แจ่มเลยพี่น้อง แจ่มเลย อู้ สวยสวย ทำความสะอาดแล้วครับ
จับยังไงจับยังไง
เครื่องยนต์
โอ้ยตายเก่งกัน
ไปจึงได้
จึงใจไง
ดูนะ
นี่
จึงมา
<laughs>
เราเลยมาแล้ว
โอ้ล้างเรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์
อันนี้ไม่ได้ใช้เส้นอะไร
สะอาดเลยครับ
โจ้เลย ตอนเจ็ดเลย มันยกลงเลย
เรื่องมาดัง
มันมันคลองลงไหม พี่เดี๋ยวน้องกลางคางเราสองข้างนะ ผมคิดเราเราจะมาจับข้าง เอาไปแยงโจนข้างไหมล่ะ อันนี้จ้ะ
ดักว่าหุ่น
อันนี้ได้บ้านเลย เวลาแจ้งกันบ้านเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ดาวใจอยู่อันนี้ดาวอนุตุมาข้าง ด้วยได้ป่ะ
โยไปย้ายไป
อ๋อได้จะได้
เอาแล้ว
น่าจะเป็นตะมู
ได้ยากเป็นไง
ดูเลยหน่อย น่าจะเป็นเลย นู่นนู่น
เวลา ใส่ใกล้อ่ะ ใส่ใกล้เว้นอ่ะ อ๋อ ใกล้ใกล้
นี่ครับ เสี่ยโจ้ก็ใช้แท่นเดิมครับแท่นที่อยู่บนรถเกี่ยวนะครับ ก็เสี่ยโจ้ก็จะวางตำแหน่งนี้หลังจากนั้นก็ยกเครื่องนะครับ ยกเครื่องมาวางบนนี้เลยตำแหน่งเดิม อ่าเป็นแท่นเครื่องเดิม ปึ๊บ
โอ้
นานแล้วเล่นนานเลย
โอ้ คือเป็นว่า เอ้ย โอ้ยตัวตัววะ คือเลยได้รถมันเข้าก่อน ในในในนี่นึง ใน โอ้ แค่ลง
อ๋อเอาให้เข้ารูนี่วะ
นี่มาแต่นี่มาที่มันนอนกับเกิน
อ่าลงลงลงค่อยๆลงค่อยๆลง
อ๋อจะเอาให้ลูกยางแท่นเครื่องเข้ารูเลยนะครับ อ้าวฝั่งนี้ลงแล้ว
เข้าลงเข้ายัง ไม่เข้าแล้ว เลย รถลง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 นะเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงเลย
นั่นนั่นนั่น
ต่อใจสั้นเงย
เราสั้นเราสั้นมันมันเกี่ยงกันมันเข้าห้องกัน
เรื่องเรื่องเรื่อง เอาไปเองลูก
เดี๋ยวไปเองใช่ไหมนะ
เอาลองดู
เอาเลย เลย มาบ้างขนาด
ไปเกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผมไทยโยเกมไทยมันก็เหมือนอะไรที่ไปบ้าน บ้านเดี๋ยวนั้นมาบ้านเดี๋ยวนั้น เกมไทย ไทยน้องไหนอันที่เป็นตังค์
อืมถอดแท่นเครื่องออกก่อนหม้อนี่
ง่าย เปลี่ยนนะ
เดี๋ยว
มาเนี่ยเครื่องมาเนี่ย
เรื่องปรีใช่ไหม
อืม
ฟรี
ต้องต้องเครื่องใช่
โจรข้างได้ง่ายไปเลยจู
ต้องดอกใจสั้นเลย
โดนตรงนี้เองบ้านมันมาเนี่ยได้ เนี่ยในท่า
เดี๋ยวเองไปหน่อยไปย้อนหน่อยเองบะใครมันช่วยไงมันจะได้ดันอันนี้มันลงได้ไงแล้วเราค่อยลบยกคืน
ใครอันนี้ ด้วย
ยกเครื่องบินลงวันนี้
ถอด ถอดลูกยางออกก่อนบ่
อ่าคลายคลายน็อตเฉย
อ๋อ
มันดันไม่ได้ไง
ครับ
ย้อนแสง
เอาเปลี่ยนตัวแล้ว
เออ
แล้วมันเล่นตัวเฉย
มันเล่นตัวได้อะ
ๆค่อยๆลงนะโอ้ อ่า
รู้สึกงงจริง
มีตัวไหม
มันก็เราที่ได้ได้
ตอนนี้
ดันแล้วดันดันตัวเดี๋ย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 วยกยกหน่อยยกหน่อยพอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรพอพอ
เดี๋ยวรถดะสันวัน
สองมัน
ฝั่งนี้เข้าเลยครับ
ไปดิ ไอ้เฮ้ยลง
แต่ถ้าอยากให้ง่ายก็ ใส่ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ยกเครื่องมาใส่น่าจะง่ายกว่า
เดี๋ยว
มั้ง <laughs> ต้องมีมั้งด้วยนะครับ
ได้นี่ที่มันบอกมันพูดพูดพูด
เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu หก เอช อี นะครับ หก เอช อี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่บน โครงสร้าง
เตียบเจียงมันอ่ะ
รถอัดฟางล้อแทรคของเสี่ยโจ้แล้วนะครับ
เออเตียบเจียง
ถือว่า แดดออก สองสาม วันนี้ความคืบหน้าเร็วครับ
ดีแล้ววันนี้มา เจอเวลา
เอาค่อย
อ๋อมาทันพอดีเลย
เอาเครื่องลงพอดี มาทันพอดี
ลองลงนิดนึงค่อยๆ
เดินหน่อยเดินหน่อย
มาทันพอดีเลยครับ
เดี๋ยวลงนิดนึง
สวย
ดำดำลุงเจ้าโจ้ล่ะ
เอา
ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยสวย
ลงเลยลงเลยหน่อยหน่อย
ผมสกิปได้นะอม
เดี๋ยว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 
ลุงลุงลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดินขึ้นนิดนึง
ลุง
ขึ้นแป๊บนึงขึ้นแป๊บนึงขึ้นนิดนึง เออเอา
อ่า
ลง
เอา
มือมือ
ลองดิมือนะ
แจ๋วแจ๋ว
โอเค
อ่าเข้าแล้วนั่นแหละต้องไกลงั้นแหละ
สวยงามสวยงาม
เฮ้ยกระโดดก็บอกวะ
ลอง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 ค่อยๆเลย
เฮ้ย
อ๋อนี่มันมันมันสเตอร์มันมันมันลอยไงเมื่อกี้
เดี๋ยวใส่เครื่องอัดฟางไปมันก็พอดีแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่รถนี่ก่อน
แล้วเราเดินถูกว่าใครไปด่าตัวไปจี ผมนั่นนั่นน้ำมันผม
ได้น็อต
รถข้างหน้าน่ะ
ได้น็อตอ่ะ
อยู่อยู่กับเฮีย เฮียแบ่งๆกันบ้าง
อยู่กับเฮีย
ที่ไหนเรามาบ้านนอนกินมัดไปมัดมัดเชียร์ดูน้ำยา
ผมงัดรถ
ผมมือกันนะ หยุดเลย พวก ไอ้ควง ผมวิ่งมัดบัด วังเวง
วังเวงแล้ว
แล้วก่อนแล้ว
ไอ้ยะ
เราก็ดีเลย
พี่จะเอาซื้อเออ
ก็ต้องขึ้นนิดนึงได้ไหม
เกิดอะไรผมจะเรื่องเล่าเลย
เดี๋ยวขึ้นนิดนึง
พี่อยู่ในกู เกิดอะไรเกิดมันจะเรื่องช่วยเรา
ติดมันด่าดิสัน
พอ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 เกินเกินเกินลงหน่อย
ลงเลยลงเลย ลงเลย ลงนิด เอ๊ะ
เอ๊ะตรงจอม
เอ๊ะ
มาดักเด้ดูดู
โอ้
วันนี้เจ็บเจ็บโอ้ยเดี๋ยวบัง
กูต้องตีไฟใจ
เอาบัตร
กูต้องมาใจหน่อยเซ่
เตะรอยยังไหมล่ะ
บาท ต้องตีไฟมา
เอาก่อนก่อน
ได้ต้องยกขึ้น
ปวดตัว
โอ้ถือว่า
เดี๋ยวลงลงลงไปจอดกันแน่
ผมก็โชคดีมากครับ มาได้ทัน
เดี๋ยวเอาลงก่อนเดี๋ยวโต
มาได้ทันช็อต
เดี๋ยวยกข้างหน้าเอาดิ
อ่ารถมาพร้อมกันกับรถเฮียบเลยนะครับผมมาจอดปั๊บรถเฮียบตามมาเลยโอ้ ถือว่า อ่ามาได้ทันงานพอดีครับ เลยได้คลิปให้พี่น้องได้รับชมครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
จองรถไปแต่เช้าเนี่ยเพิ่งได้
อ่า นะ
ลืมมาพอดีเลย
ไปจองไปจองแต่เช้าเลยใช่ไหมรถเนี่ย
ได้เวลามาประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงพอดีเลย
<laughs> ครับ
พอดีมงคลเข้ามาพอดี
พอดีเลยครับ
เบาเบาเบาลงหน่อยลงหน่อย
รถทีมงานสมเด็จเสาปูนนะครับรถที่ไปยกให้สายัน
โอ้
นอนวันตก
คันเดียวกันนี่แหละครับ
จะได้บ้านมาตู้ไว้มันตู้บ้านเจ็บ ได้บ้านมาตู้ลงลงหน้าตาบ้าน ยัง
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ยกเครื่องขึ้นครับผมยกเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ
ที่รถกันมัน
เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง คลิปต่อไปก็จะ ให้ชมตอนยก ตู้อัดฟางครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมงานใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เจอกันครับคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
เปลี่ยนแล้วนะ